ต้นเขาก็จะสูงหลายเมตรเลย ก็จะปีนขึ้นไปแล้วก็สอยลงมาใส่ถุง ค่ะ ต้นแก่ค่ะ ปีนขึ้นไปสอยเสร็จก็ต้องโยงมะม่วงลงมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เขียวเสวยแก่จัด มะม่วงเขียวเสวยแก่จัด ไม่ต้องบ่มแล้วค่ะ สุกคาต้นเลยทีนี้ นี่ค่ะ เพิ่งสอยลงมาลงมาเมื่อกี้เองอะค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ พร้อมส่งค่ะ หวานๆเลยค่ะ สุกคาต้น นี่นะคะ เนื้อฉ่ำๆอืม กรอบนอก นอกนุ่มใน อืม อร่อยมาก อืม ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ มะม่วงเขียวเสวยค่ะ แก่จัด ต้นเขาอายุ สามสิบ ปีนะคะ ต้นแก่สะสมอาหารเยอะ นี่นะคะ ตอนนี้ได้เวลาย้ายบ้านแล้วค่ะ อืม ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ พร้อมส่งค่ะ บริการเก็บเงินปลายทาง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ